พระเยซูกับการรักษาพระบัญญัติพระเจ้านะครับ ในโครินธ์ 11 ข้อ 1 บอกว่าท่านทั้งหลายจงปฏิบัติตามอย่างข้าพเจ้าเหมือนอย่างที่ข้าพเจ้าปฏิบัติตามอย่างพระคริสต์ คำนี้เป็นคำที่คลาสสิกมากนะครับแต่บางที คริสเตียนก็ไม่เข้าใจ พระเยซูเกิดมา8วัน พระองค์ทรงรับพันธสัญญาสุนัต พระองค์ทรงศึกษาธรรมบัญญัติอย่างเชี่ยวชาญจนอายุ12พระองค์สนทนากับเหล่าอาจารย์ในวิหารในเยรูซาเล็ม ด้วยสติปัญญาที่เข้าใจพระบัญญัติชั้นสูง ติดพันจนไม่ได้กลับบ้าน พระองค์เอาใจใส่ธรรมบัญญัติมาตั้งแต่เด็ก พระองค์สอนเรื่องราวของธรรมบัญญัติเข้าร่วมเทศกาลของพระเจ้าเสมอไม่ได้ขาด รับพันธสัญญาทุกอย่างที่มีในพระบัญญัติพระเจ้าเราสังเกตได้ว่าพระเยซูสั่งสอนเนี่ยมี2เรื่องคือการมาของแผ่นดินพระเจ้าและเรื่องพระบัญญัติพระเจ้า ต่อหน้าสภาเซนเฮดรินไม่มีใครกล่าวได้เลยว่าพระเยซูผิดพลาดตรงไหนในธรรมบัญญัติ และพระองค์ไม่ผิดพลาดเลย เมื่อพระองค์ไม่ผิดพลาดพระองค์จึงเป็นผู้ปรับโทษบาป อธิบายให้เข้าใจคือ ถ้าคุณรักษากฎหมายได้และเข้าใจทุกอย่างคุณก็เป็นผู้พิพากษา ปรับโทษผู้กระทำผิดได้เพราะคุณไม่เคยทำผิดใช่ไหมครับ ในโรมบทที่8ข้อ3บอกว่าสิ่งซึ่งพระราชบัญญัติทำไม่ได้เพราะเนื้อหนังทำให้อ่อนกำลังลงไปนั้นพระเจ้าทรงใช้พระบุตรพระองค์มาในสภาพเสมือนเนื้อหนังที่บาปและไถ่บาป มาเพื่อไถ่บาปพระองค์จึงทรงปรับโทษบาปที่อยู่ในเนื้อหนัง พระองค์เข้าใจธรรมบัญญัติและทำตามธรรมบัญญัติ และปรับโทษธรรมบัญญัติ เมื่อทรงบริสุทธิ์ไม่ผิดบาป จึงทรงถวายตัวเองสู่ความตายเป็นเสมือนแกะบริสุทธิ์บนแท่นบูชาที่รับเอาบาปของผู้เชื่อไปเพราะผลความบาปคือความตายใช่ไหมครับและพระเจ้าทรงชุบพระองค์ให้เป็นขึ้นความตายจึงไม่มีชัยเหนือพระองค์เพื่อเป็นผลแรกในการรับชีวิตนิรันดร์ฉะนั้นกฎ ในชีวิตพระเยซู หรือผู้ที่เดินตามพระเยซูจึงอยู่เหนือธรรมบัญญัติบัญญัติปรับโทษไม่ได้ความบาปหรือความตายก็ปรับโทษผู้ที่เชื่อในพระเยซูไม่ได้ พระเยซูมีชัยชนะอย่างไรผู้ที่เชื่อในพระองค์ก็มีชัยชนะอย่างนั้น พระเยซูทรงไถ่ให้ด้วยพระโลหิตของพระองค์ซึ่งมาจากการกระทำอันบริสุทธิ์ของพระองค์ที่ไม่บกพร่องต่อธรรมบัญญัติเลยจึงเป็นผู้ไถ่บาปและจ่ายค่าปรับนั้นให้เราได้ใช่ไหมครับ เหล็กในของความตายคือความบาปและฤทธิ์ของบาปคือพระราชบัญญัติ ฤทธิ์ของบาปคือพระราชบัญญัตินะครับหมายความว่าพระราชบัญญัติเนี่ยเป็นหลักการ ที่พิพากษาบาปให้ไปถึงความตาย แต่จงขอบคุณแด่พระเจ้าผู้ทรงประทานชัยชนะแก่เราทั้งหลายโดยทางพระเยซูคริสต์องค์พระผู้เป็นเจ้าของเราพระเยซูเป็นผู้นำชัยชนะมาให้เราเราจึงเชื่อพึ่งในพระองค์ผู้กระทำการชำระมลทินให้กับเรานะครับ และความเชื่อในพระเยซูทำให้เราอยู่เหนือการลงโทษของบัญญัติ เราลบล้างธรรมบัญญัติด้วยความเชื่อหรือ ใช่ไหมครับโรมบทที่3ข้อ31บอกว่าถ้าเช่นนั้นเราลบล้างพระบัญญัติด้วยความเชื่อหรือขอพระเจ้าอย่ายอมให้เป็นเช่นนั้นเลย ความเชื่อเราเนี่ยกลับสนับสนุนพระราชบัญญัติเสียอีก พระเยซูไม่ได้สอนในการรักษาบัญญัติเท่านั้นพระเยซูยังเป็นผู้ประพฤติ ตามบัญญัติ พระเจ้าพระบิดาด้วยนะครับเพราะว่าการประพฤติตามพระบัญญัติเป็นการสำแดงความรักต่อพระเจ้า ว่าเราผูกพันยึดมั่นในพระองค์ยอห์นบทที่5ข้อ10บอกว่าถ้าท่านทั้งหลายประพฤติตามบัญญัติของเราท่านก็ยึดมั่นในความรักของเราเหมือนดังที่เราประพฤติตามบัญญัติของพระบิดาและยึดมั่นอยู่ในความรักพระองค์ เราตามพระเยซูพระเยซูตามพระเจ้า แต่เราไม่ตามพระเจ้าเราตามพระเยซูมันขัดกัน มันไม่ใช่ตรรกะพระเยซูตามพระเจ้า เราตามพระเยซูและเหมือนที่พระเยซูตามพระเจ้าถูกไหมครับ ฉะนั้น พระเยซูรักษาพระบัญญัติพระเจ้าเราก็ต้องรักษาพระบัญญัติพระเจ้า รักและประพฤติตามเป็นสิ่งที่พระเยซูสอนในเวลานี้รักพระเยซูประพฤติตามบัญญัติพระเยซูรักพระบิดาแต่ไม่ประพฤติตามพระบัญญัติพระบิดา คืออะไรนะครับก็คือความรักแค่ลมปากไม่มีความผูกพันด้านความประพฤติที่พระองค์ขอร้องขอเลยนะครับผมสรุปสั้นๆในเรื่องชีวิตพระเยซูที่ทรงรักษาบัญญัติว่า ทุกอย่างที่พระองค์ทรงกระทำพื้นฐานมาจากหลักการของบัญญัติพระองค์ไม่ได้ละเมิดหลักการของบัญญัติตั้งแต่เกิดจนถึงเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ทุกการกระทำจึงเป็นฤทธิเดช พระเจ้าทรงอวยพรให้สำเร็จตามพระประสงค์ทุกอย่าง มารที่คอยฟ้อง ก็ไม่สามารถฟ้องได้เลยนะครับวันนี้เราใช้หลักการบัญญัติของพระเจ้าในการดำเนินชีวิต หรือเราใช้หลักการของตนเอง หรือใช้ความรู้ดีรู้ชั่วของเราเองเพราะเรากินผลไม้แห่งความรู้ดีรู้ชั่วไป เราก็ปฏิเสธบัญญัติพระเจ้า บอกว่าจบไปแล้วเป็นของยิวบ้างฉันจะทำอย่างที่ฉันคิดว่าดีอันนี้ดีฉันก็จะทำอันนี้ฉันคิดว่าไม่ดีฉันก็ไม่ทำมารไม่เสียเวลาฟ้องคนที่ไม่รับบัญญัตินะครับเพราะการกระทำของเขาไม่มีสิ่งใดรองรับเลยไม่มีหลักการอะไรนึกจะจัดเทศกาลอะไรก็จัดนอกพระคัมภีร์นึกจะมีกฎอะไรขึ้นมาก็มีนะครับ สร้างกฎกินอะไรก็ได้ก็กินทำอะไรก็ทำ ทำผิดตั้งแต่แรกคิด แล้ว ฉะนั้นมารปล่อยให้คำแช่งสาปของบัญญัติลงโทษเขาเองนะครับ เดินตามพระเยซูปลอดภัยทำตามพระเยซูปลอดภัยเพราะพระองค์คือทางนั้นคือความจริงและคือชีวิต นะครับ ไม่ใช่พระองค์ก็ไม่ใช่ ทางนั้น ไม่ใช่พระองค์ก็ไม่ใช่ชีวิตไม่ใช่พระองค์ก็ไม่ใช่ความจริงนะครับเพราะพระองค์คือทางนั้นคือความจริงและคือชีวิตตามพระเยซูเหมือนอย่างที่พระเยซูตามพระบัญญัติของพระเจ้า ชาโลมครับ
כי כה אהב אלוהים את העולם.